สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มรูปนะครับ เข้าไปยังเข้าไปเก็บไว้ในอัลบั้ม LINE กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ คลิกไปที่ส่วนของรูป ที่เราจะเพิ่ม เข้าไปในอัลบั้มค้างไว้กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมากันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า อัลบั้มกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเพิ่มในส่วนของรูปที่เราจะเก็บไว้ในอัลบั้มกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเพิ่มมาอีกสองรูปนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของเพิ่มรูปแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูที่เขียนว่าบันทึกด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า อัลบั้มกันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกในส่วนของอัลบั้มนะครับ ที่เราจะต้องการเอารูปไปเก็บไว้กันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นอัลบั้มนี้นะครับ คลิกไปที่ส่วนของอัลบั้มเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายละเอียดของอัลบั้มกันนะครับ ก็จะให้เราตรวจสอบนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ว่ามีสามรูปนะครับ ก็หลังจากที่เราตรวจสอบกันแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกเพิ่มกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มในส่วนของรูปลงไปในอัลบั้มให้เรากันนะครับ ก็จะก็จะกลับเข้ามายังหน้าของอัลบั้มนะครับ เมื่อเรากลับเข้ามาในส่วนของหน้าอัลบั้มก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของรูปนะครับ ก็ได้เพิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกก็อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ไปดูในส่วนของหน้าแชทกันนะครับ เมื่อเรากลับเข้ากลับเข้ามาดูในส่วนของหน้าแชทนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของ ข้อความจากระบบก็จะแสดงให้เห็นว่าได้มีการเพิ่มรูปลงไปในอัลบั้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มรูป จากแชทในอัลบั้ม LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ